สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะทุกท่าน วันที่ 17 มกราคม 2568 ค่ะ วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้รอ ดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ 16 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดเนาะค่ะทุกคน วันที่ 16 นะคะทุกคนค่ะจีนนะคะใจให้เด่นรอบเช้า 3 และ 2 เด่นรอบบ่าย 7 และ 6 ทุกคนวันนี้มาแบบเสียดายนะคะทุกคนมา 5 7 6 6 3 มาเข้าคู่ตัวเด่นของรอบบ่าย บางคนก็น่าจะได้ บางคนก็น่าจะหลุดเนาะค่ะทุกคนค่ะ มาแล้วก็เข้าคู่ 5 7 6 6 3 นะคะ เข้าคู่ตัวเด่น 6 3 3 6 พี่น้องมาตกกลับ นะคะทุกคน เด่นรอบบ่ายนะคะใจให้ 7 และ 6 มา 1 1 0 9 7 เด่นมา 7 นะคะ คู่ 9 7 7 9 เจบริจับให้เนาะค่ะพี่น้อง 1 1 0 9 7 นะคะ รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้า 5 มาหลักร้อยหลุดนะคะทุกคนแล้วก็รอบบ่ายมาเลข 0นะคะทุกคนค่ะสำหรับใครที่ตามเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง เอาไปต่อรุ่นต่อเด้อค่ะวันที่ 17 ขอให้เฮงๆปังๆเช่นเคยใครดวงดีอยู่แล้วก็ขอให้ ทวีคูณดวงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแอดมินนั้นเล่นบ่เป็นพี่น้องค่ะก็ได้อาศัยจากพี่จากน้องนี่แหละค่ะทุกคนดูหนังขายยาให้นะคะทุกคนพอได้ค่าขนมเนาะค่ะทุกคนค่ะวันที่ 17 นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะรอบเช้าจะได้อยู่ที่ 6 และ 5 นะคะทุกคน สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน นะคะทุกท่านค่ะ มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกคนมาดูค่ะ 6 นะคะ 6 7 6 6 6 1 6 3 6 5 68 5ค่ะทุกคน57 51 53 58 50 54ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะทุกคนอยู่ที่7และ6มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ75 71 70 79 72 74 6ค่ะทุกคน67 66 65 61 60 69นะคะประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ6 5 7 6ทุกคนวันนี้เลข6เบิ้ลมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะมักเนาะค่ะ6 5 7 6คู่ตัวเด่นนะคะ6 7 6 6 6 5 5ก็5 7 7กับ6รอบบ่าย7 5 6 6 6 6 6 7 6 6 6 5นะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมในรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่6กับ1เบิ้ลประจำวันคือ66และ11นะคะ เลข6กับเลข1นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น6661ติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวันแล้วก็ติดคู่ตัวเด่นด้วย66พี่น้อง5ค่ะ56 65 51 15ติดคู่ตัวเด่น5665นะคะทุกคนค่ะ7กับ6รอบบ่ายและ6กับ1ก็เป็น76 67 71 17ติดคู่ตัวเด่น7667นะคะ6ค่ะ66 61นะคะ ติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่นด้วย66นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ FC คะ ชอบก็ค่อยตามนะคะทุกคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนนะคะวันที่ 17 มกราคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะทุกท่านค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ